ดีดีเดี๋ยวจะไปขอบ้าง แม่จะได้สัก100ไหม สวัสดีจ้า หนูก็เพิ่งเปิดพรุ่งนี้ค่ะอ้าวนี่ โรงเรียนเริ่มเปิดกันแล้วเหรอเนี่ย จ้า ขอบคุณทุกคนนะจ้าสวัสดีทั้ง400กว่าคนจ้า
สามตัวร้อยจ้า
แม่ ได้เป็นแสนดิ ได้ที่ไหนเนี่ยเป็นแสนน่ะฮะ แม่ภาระเยอะ นี่มีโปรเจกต์มาใหม่อีกหนึ่งอย่าง อะไรรู้ไหม ก็คือว่า <laughs> เวทีลิเกอ่ะ ที่แม่ ถ่ายดูนั้นอ่ะมันตั้งไม่เต็มตั้งแล้วลิเกนั่ง แทบจะไม่หมดใช่ไหม ทีนี้เราก็มานั่งมองว่า ต่อเวทีใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะเสร็จต้องมี อีกหลายเดือน ที่ นั่งไม่พอวันนั้นออกไปนั่ง นอกนี่นะมีเจ้าเติ้ล มีเจ้าโฟ ที่ต้องออกไปนั่งบนรถหกล้อนะคะเพราะที่นั่งไม่ พอ พอนั่งกันไปก็ เอาไฟมาห้อยแล้วทีนี้มัน ไม่มีหลังคาไงเติ้ลบอกอ้าวแม่ แล้วถ้าฝนตกก็หนูจะนั่งไงล่ะ ผมว่าเติ้ลก็บอกเอางี้ดีกว่าแม่ไปตัดผ้าใบแล้วก็มาคุมทำเป็นหลังคา กันดีกว่า จะได้นั่งได้ แก้ขัดไปก่อนนะคะในขณะที่เรากำลังจะหาช่างต่อเวที มันก็เป็นความคิดที่ดี นะ เป็นความคิด ของลูกเติ้ลนะ ใช่ นี่ค่ะ พอนั่งนั่งกันเสร็จ <coughs> เล่นไปกลางเรื่อง ก็เริ่มเข้าไปเล่นกันในรถแหละ เดินเข้าไปเล่นกันในรถเดินเข้าไปคุยในหกล้อแล้วก็ ออกมาอะไรบางก็ดูก็ได้นะ ใช่สุดที่รักของแม่แนะนำให้แม่เสียตังค์นะคะ ลูกเติ้ลนะลูกเติ้ลเขาจะอยู่ สวัสดีค่ะน้องรู้ดี ขึ้นแล้วค่ะ ไปงานกันหมดแล้ว ค่ะ มีแบบหลังคารูดได้ มีค่ะ ลงทุนเพื่อบ้านบารมีค่ะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ จะหมดฝน <laughs> แต่มันก็ คุมไว้ก่อนไงบางทีตกมั่งไม่ตกมั่ง อ้าววัดบ้านผาตกเหรอจ๊ะ ไม่ได้ไปจ้า